ด่วนด่วนด่วนเปิดมาตรการควบคุมด่านถาวร จุดผ่อนปลนการค้าพื้นที่กองกำลังสุรนารีครับวันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ล่าสุดอย่าลืมเซฟคลิปนี้ แล้วแชร์ด่วนทั้งอุบลราชธานี บุรีรัมย์ศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ช่องอานม้าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เปิดจุดผ่อนปลนด้านการค้าเปิดวันพฤหัสบดีเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงที่ช่องสายตะกูที่จังหวัดบุรีรัมย์จุดผ่อนปลนด้านการค้า เปิดวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดีเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ที่ช่องสงามจังหวัดศรีสะเกษครับ จุดผ่านแดนถาวรเปิดวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามและปิดท้ายครับที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้สำคัญครับ จุดผ่านแดนถาวร เปิดวันจันทร์ เปิดวันพุธ และก็เปิดวันศุกร์เวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง เปิดมาตรการควบคุมด่านถาวรจุดผ่อนปลนการค้า พื้นที่กองกำลังสุรนารี